สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคือผมรู้ว่าท่านผู้ชมชอบให้ผมบุกไปยิงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้ครับแต่ว่าน่าจะเป็นฝั่งแดงนะฝั่งน้ำเงินเนี่ยน่าจะไม่ได้บุกนะท่านผู้ชมมีแล้วครับหนึ่งคนปาระเบิดมุมนี้ใช่แน่นอนครับ ปาระเบิดดักครับ ผมว่าอันเนี้ยผมน่าจะพลาดเองละ ตายครับ อันนั้นนะผมพลาดเองครับ เจอแล้วครับ ตายไปดิ โอเคยังมีอยู่อีกหนึ่งคนครับ ตายไปครับ สวยครับ ขอแก้มือขอแก้มือแม่เกมแรกผมลกไปหน่อยครับเฮ้ยไม่โอเคเลย โอเคตายไปครับ ระวังเขาปาระเบิดมาท่านผู้ชม สวยครับผมได้คิว สั้นมีครับเพื่อเรายิงอยู่ เกิดเงินมีครับ โอ้โหยิงลมไปหน่อย เราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้สกอร์กลับมาเท่ากันให้ได้
ตาย
ตายไปครับ ตายต่อไปครับ มีอีกไหมเอ่ย ขวาครับ ตายไปครับ เหลือคนเดียวแล้วครับ สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหยิงได้แค่คนเดียว ให้ตายเดี๋ยวนี้ผมยิงอะไรของผมครับเนี่ยบทจะลมก็ลมเลยฮะรอบนี้สภาเลยครับ ตายไปครับ เรียบร้อยผมตัดชุดอึดได้ บุกสภาเลยแล้วกัน ซ้ายมือผม ตายครับ ตายเพิ่มครับ ตายต่อไปครับ มงมีครับท่านผู้ชม ซ้ายมือผมครับ สวยเพื่อน อ้าวเขาบอกว่าฟรีครับ ไม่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 ต้องได้ผมสิต้องได้ผมสิ โอ้โหไม่ทันครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหอีกนิดเดียวว่ะผมก็จะได้15คิวแล้ว ระวังโมครับ ให้ตายเถอะถึงกระโบดเลยท่านผู้ชม มีครับ เจ็บไปละ โอเคตายไปดิ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ผมอุตส่าห์ออกไปยิงตั้ง2คนผมเจอแล้วครับ1คน โอเคเจ็บสวยเพื่อน โอ้โหโดนแสงอีกแล้วโอ้โห2ลูกเลยผมโดนเรียบร้อยครับผมได้ระเบิดฟรี มีแสงปลาให้ผมไหมครับผมขอแสงหน่อยดิ เพื่อนนำให้แล้วก็อุ่นใจครับ โอเคตายไป ขวามือครับ ตายไปครับ ผมอ้อมมาให้ก่อนเลย ตายต่อไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาแหละได้บุกกันแล้วท่านผู้ชมผมเดินตัดสะพานเลยครับตามที่บอกครับว่ามันต้องบุก เจอหนึ่งครับ ขวามือผมมี ไม่ต้องเล่นครับโดนแสงเพื่อนอีกแล้ว โอ้โหเวรกรรมผมโดนแสงรัวๆเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมนี่ต้องถามเพื่อนเลยครับเพื่อนปาแสงเข้าสั้นใช่ไหม โอเคเจออยู่หนึ่งคนครับ เกิดเงินมีครับ ผมมายึดตรงนี้ไว้ก่อน โอเคตายคู่ครับ ตายต่อไปครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้สวยครับ
ทีมของคุณได้
รอบนี้ไปลุยสั้นกันต่อเลยครับ ผมมองว่าสั้นจะไม่มีใครดักนะ ตายไป เกิดเงินมีครับ ปาแสงเขาเกิดเงินเลย ตายต่อไปครับ ตายเพิ่มไปครับ ตายไปดิ โอเคหมดไปดิ มีอีกไหมเอ่ย สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมบุกยิงให้ครับไอทิศถอยหลังให้ผมหน่อยครับผมจะเดิน ขวามือผมครับ โอ้โหโดนแสงอ่ะ เอาไปกันต่อครับท่านผู้ชม เอายาวกันเลยครับ มีใครไหมเอ่ย เรียบร้อยครับ โอ้ยเจ็บอีกหนึ่งคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จบเกมปุ๊บถูกโหวตปั๊บเลยผม ซ้ายมือผมครับแล้วก็ขวามือผม โอเคหมดครับ โชคดีนะที่เขายิงเราไม่โดนท่านผู้ชมขวามือผมครับ FN เหรอ แล้วยังไงครับ เฮ้ยนั่นคนที่เตะผมนี่ <laughs> เขาเข้ามาเล่นด้วยเว้ยท่านผู้ชม ตายครับ แบบนี้มันจะบังออนเกินไปแล้วเอ้ยบังเอิญเกินไปแล้ว <laughs> เมื่อเอ้ยเจอแล้วครับ โอเคตายไป ซ้ายผมครับ เรียบร้อย มีอีกไหมเอ่ย เจ็บครับ โอ้โหไม่น่าวัดเลยผม โอเคหลังโอเคเขาหมดแล้วครับ เอาซะยิงลมเลยเมื่อกี้นี้ โกดังครับ ตายต่อไป ตายเพิ่มไป ปาระเบิดดักไว้ครับ เรียบร้อย อุ้ยโอ้โหเวรกรรม เอ้าโดนแสง นี่ขนาดติดแสงนะครับ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก มองเท่งไป เจอแล้วก็ตายต่อไป อุ้ยเกือบตายแล้วครับ ซ้ายมือผมครับ ไม่ต้องเล่นครับ คิดที่จะวัดใครครับ ตายต่อไปครับ ไม่ต้องงงไม่ต้องงง ไม่ต้องงงไม่ต้องงง อุ๊ยโอ้โห เรารีบมาจบศึกครั้งนี้กันเลยดิอุ้ย ให้ตายเถอะ โกดังครับ หัวแตกไปดิ เรียบร้อยครับ <laughs> โคตรสุด เมื่อกี้เองยิงใคร อ้าวผมโดนโหวตอีกแล้วเหรอครับ ไม่ต้องเล่นครับ โอ้โหเกือบละ ตายไปดิคอมครับ โอ้โหเกือบตายแล้วคนนี้ เป็นยังไงบ้างครับผมกับการบุกยิงพร้อมกับปืน UZI Gen 2 สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบเป็นอย่างมากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับปืนนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระสุนปืนการลั่นของกระสุนปืนที่ไวน้ำหนักปืนที่เบาการเกาะกันของกระสุนปืนหรือแม้แต่การกระโดดยิงเนี่ยผมมองว่าปืนนี้ทำออกมาได้ดีทั้งหมดเลยนะครับมันก็เลยออกจะเหมาะสมสำหรับการบุกยิงเป็นพิเศษนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับผมนะท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ